เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผมยอดฟอลยอดติดตามใน IG กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้ไปตามผมกันได้ง่ายเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเรากดเข้าไปที่ Google แบบนี้นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า Smm-hana.com แบบนี้ครับผมเราพิมพ์ค้นหาตามกันมาเนาะอ่ะแล้วพอเราพิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แบบนี้เลยนะครับผมเราก็จะเจอเป็นเว็บไซต์แบบนี้เลยผมเราก็จะลิงก์เข้าในเว็บไซต์เนาะและในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยนะผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็ให้เรากดสมัครกันไปได้เลยนะผม แล้วพอเรากดสมัครกันมาแล้วนะครับผมก็จะมีได้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะผมกดมีกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้เนาะแล้วติ๊กตรงนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมกดสมัครไปเนาะตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมเรากดสมัครกันไปได้เนาะหรือใครนะผมที่มีบัญชีจะลงชื่องานนะครับผมก็เรากดลงชื่องานในตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมเรากดลงชื่องานกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอเราลงชื่อใช้งานกันมาแล้วนะผมรู้ว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็ได้มีหมวดหมู่และบริการให้กับเราสามารถที่จะทำการกันได้นะครับผมเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะมียอดเงินในส่วนตรงนี้ให้เราได้สามารถมาทำการในส่วนตรงนี้กันเนาะหรือใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้นะผมเราจะเติมเงินเนาะก็เรากดไปที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ อ่ะแล้วพอเรากดเข้ามากันแล้วในส่วนการเติมเงินนะผมในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้ง่ายๆเนาะเป็นกดคลิกเข้ามาแล้วก็ได้มีช่องทางการเติมเงินนะผมที่อยู่ตรงนี้เราได้กดคลิกไปผมเพื่อเลือกช่องทางการเติมเงินกันได้เนาะในส่วนช่องทางการเติมเงินก็ได้มีทั้งสแกน QR code นะผมทั้ง True Money Wallet เนาะ Crypto Currency และ Perfect Money นะผมเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมในส่วนของช่องทางการเติมเงินเนาะก็ตามแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วพอเราเติมเงินไปได้แล้วเรามียอดเงินกันไปได้แล้วผมวันนี้เราก็กดกลับมาที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เรากันได้เลยผมกดกลับมากันเนาะอ่ะแล้วพอเรากลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่บริการที่เราต้องการจะทำการกันแล้วผมเรากดเลือกไปที่หมวดหมู่เนาะแล้วพอเรากดมาเลือกที่หมวดหมู่กันได้แล้วผมหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันนะผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราอยากจะทำการอะไรเราก็เลือกกันไปได้เลยนะครับผมในส่วนหมวดหมู่เนาะก็ตามนี้เลยอ่ะเมื่อกี้เราทำการปั๊มยอดฟอลของ IG แล้วก็เลื่อนหาดูผมจะเลือกเป็นบริการนี้เลยแล้วกันเนาะอ่ะพอเลือกหมวดหมู่ไปได้คราวนี้ก็มีบริการเราได้มาเลือกกันต่อแล้วครับเลือกกันดูผมจะเลือกเป็นอันแรกนี้ดูเลือกกันเนาะกดเลือกไปพอเลือกไปได้ทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้แล้วก็ให้เรากดกลับมาที่หน้าโปรไฟล์ IG ของเรานะผมเพื่อการลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์ของโปรไฟล์ IG เรากันมาแล้วทีนี้ก็ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วคราวนี้เราใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปเลยนะผม อ่ะแล้วพอเราใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้แล้วผมเราก็กดสั่งซื้อไปได้เลยนะผม พอสั่งซื้อกันไปแล้วนะผมคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้ด้วยแล้วผมได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วผมง่ายๆเท่านี้เองเนาะแล้วก็หลังจากการสั่งซื้อไปคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นออเดอร์นะผมเด้งไปที่ตรงนี้ด้วยแล้วผมกับประวัติการซื้อเราได้สามารถที่จะกดคลิกขึ้นมาแล้วก็มาดูกันได้เนาะ เราก็มาดูสถานะรายละเอียดออเดอร์ของเรากันได้นะผมอย่างออเดอร์เราจะทำการไปสักครู่เดียวผมก็มีการแจ้งบอกจากทางเว็บไซต์มานะผมว่าเราดำเนินการเนาะทีนี้ก็เราก็ไปกดสักครู่ผมไปดูจะลดเลยรีบๆเลยมากมายเลยเนาะเว็บไซต์ก็กำลังรอดำเนินการเนาะอ่ะหรือว่าในระหว่างนี้ที่เรารออเดอร์ของเรากันอยู่หากว่าเกิดมีใครสนใจบริการไหนอื่นเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์นะผมเราก็สามารถได้กดคลิกมาที่ตรงนี้กันได้นะผมกับคำว่าบริการทั้งหมดเนาะ เรากดกันไปได้เลย แล้วพอเรากดเข้ามากันแล้วส่งบริการทั้งหมดผมในหน้าต่างบริการทั้งหมดก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมเราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาแล้วก็ดูบริการอะไรทั้งหลายแหล่ของเว็บไซต์เราได้กันเนาะ ก็ได้มีเป็นแบบนี้เลยผมในหน้าต่างเนาะก็ได้มีหมวดหมู่บริการเยอะแยะมากมายเลยแพลตฟอร์มให้เราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาแล้วก็ดูได้แบบนี้เลยผมก็ตามแบบนี้ไปเนาะ หรือว่าใครที่อยากจะดูรายละเอียดนะผมเราก็สามารถที่จะคลิกคำว่าดูด้านขวามือนี้ได้เลยผมเราก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาแบบนี้ให้กับเราได้กดอ่านกันได้ผมก็ตามแบบนี้เนาะหรืออยากจะทำการทันทีเราก็สามารถได้กดทำได้เลยนะผมแบบนี้เนาะ หรือว่าเกิดมีใครใช้งานอยู่แล้วผมในระหว่างนี้แล้วมีปัญหาแล้วผมเกิดขึ้นเนาะหรือว่าใช้งานไปแล้วเกิดอะไรขัดข้องแล้วผมเลยอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินเนาะเราสามารถได้กดมาที่คำนี้ก็ได้ผมที่คำว่าตั๋วเนาะ เรากดเข้ามาในส่วนของตั๋วแล้วผมในส่วนของตั๋วก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินนะผมเราสามารถที่จะกดเข้ามากันได้เนาะแล้วในการแจ้งปัญหาแอดมินในส่วนของตั๋วแล้วผมก็เป็นการแจ้งแบบง่ายๆเลยผมเพียงเรากดคลิกเข้ามาแล้วแล้วผมก็ไปพิมพ์หัวข้อที่เราเกิดปัญหาเนาะแล้วพิมพ์ข้อความอะไรไปที่เราเป็นปัญหาแล้วเราจะแจ้งนะผมพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วเรากดส่งตั๋วไปเนาะเท่านี้ง่ายๆก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินได้แบบเป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆเลยนะครับผมตามแบบนี้เนาะกันนี้เลยนะครับผม หรือก็ใครนะผมที่ใช้งานไปแล้วนะผมก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยนะผมที่จะเป็นต้องมาแจ้งแอดมินเนาะใช้ไปแล้วก็เราสะดวกรวดเร็วดีผมเลยอยากจะแนะนำเพื่อนหรือว่าคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูนะผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้ได้นะผมที่เขาแนะนำเพื่อนเนาะ เรากดเข้ามากันแล้วได้ส่งการแนะนำเพื่อนผมในหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็แนะนำเพื่อนกันได้ง่ายเนาะเพื่อนกดคลิกเข้ามาแล้วแล้วผมก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะครับผมไปส่งให้เพื่อนและคนรู้จักเรานะผมให้เขาได้เห็นลิงก์ของเว็บไซต์แล้วกดเข้ามานะผมในเว็บไซต์เนาะมาทำการสมัครมาทำการใช้งานอะไรต่างๆนะผมตอนนี้ก็เป็นการแนะนำให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆแล้วเนาะตามนี้เลยนะผม แล้วผมจะพูดอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะผมเผื่อผมจะพูดไปเนาะผมก็ลองกลับมาดูที่ยอดฟอลไอจีเรากันดีกว่านะผมตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วเนาะ ลองกลับมาได้ดีหน้าจอดูครับผม แล้วก็ที่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอซื้อคู่นะผมตอนนี้ยอดฟอลของ IG เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเกมที่เรียบร้อยเลยก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะผมก็ง่ายๆเท่านี้เองแล้วกับขั้นตอนนะผมแล้วเหมือนจะมีการแถมด้วยนะผมแถมขึ้นมาตั้ง141เลยเนาะครั้งนี้ผมแถมมาเป็น41คนเลยนะผม ก็แบบนี้เลยนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมก็ได้ง่ายเลยนะผมกับเว็บไซต์ Smm-hana.com เนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้นะผมท่านใดที่สนใจก็กดเข้ามาแล้วก็ทำการในส่วนที่จะปั๊มยอดฟอลวันนี้หรือว่าจะเป็นบริการส่วนอื่นที่ท่านสนใจในเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็ทำการกันได้เลยเนาะ ก็ไปตามนี้เลยนะผมเดี๋ยวสำหรับขั้นตอนการปั๊มยอดฟอลไอจีเนาะเดี๋ยวผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ฝากกันไว้เดี๋ยวเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะแล้วผมในวันนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดไปผมก็ต้องขอโทษกันด้วยผมหากว่าพูดไปแล้วทำให้งงหรือสับสนอะไรยังไงเนาะหรือว่าถ้าพูดไปแล้วก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะผมแล้วดูจนจบจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะผมที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ